เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางใบเรียงเบอร์ม้าสีหมอกนะครับงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นใบเรียงเบอร์ ใบนี้นะครับให้เด่นสอง เด่นห้า เด่นแปด นะครับ ส่วนใต้ล่างให้เด่นสาม กับเด่นหกครับพรุ่งนี้รวยนะครับ เด่นเหนือเด่นสองกับห้าครับ เก้าสองหนึ่ง หกสองเจ็ด แปดห้าเจ็ด สองหนึ่ง สองเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เด่นใต้เด่นสามกับเก้านะครับ สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามสอง เก้าสอง สามหก เก้าหก สามศูนย์ เก้าศูนย์ อาจารย์บัญชาครับ เหนือเด่นห้า ห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าเก้า สี่ห้าเก้า เด่นใต้เด่นสอง ศูนย์สอง หกสอง และก็แปดสองต่อไปเป็นสายป่วนนะครับ ให้เด่นสองกับเด่นห้า คนสมองเพชรครับ เหนือให้หกสอง หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า สามหกสอง หนึ่งหกห้า สี่สองเจ็ด แปดเจ็ดห้า ส่วนใต้นะครับให้หนึ่งสอง หนึ่งห้า สามสอง สามห้า ศาลเจ้าพ่อขุนนะครับให้เด่นหนึ่งกับหกครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หกสอง หกห้า หกแปด หวยตะเคียนทองนะครับให้เด่นหกรองสาม หกสอง หกแปด สามสอง สามเจ็ดครับแม่นยำตรงเผงนะครับ เด่นสอง สองสี่ สองเก้า เด่นห้า ห้าหนึ่ง ห้าหก เด่นแปด แปดสอง แปดเก้า ตัวเดียวนะครับ รอบนี้ให้เด่นเหนือใต้มาจะเป็นเด่นสองครับสั่งรุยนะครับ เด่นเหนือเด่นห้า หนึ่งศูนย์ห้า สี่เก้าห้า แปดห้า สี่ห้า ศูนย์ห้า เด่นใต้เด่นเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ด เจ้าแม่ตะเคียนนะครับของเจ๊นกให้เด่นสองรองแปดครับ สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม สามสอง สองเจ็ด เจ็ดสอง แปดสอง สองแปด แปดห้า ห้าแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด นะครับ เจ็ดแปดสอง หกแปดห้า สามแปดเจ็ด ศูนย์สองสาม และหกเจ็ดสอง เลขฟันธงนะครับ เด่นเหนือเด่นหนึ่ง สองหนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด เด่นใต้เด่นสี่ สี่สอง สี่ห้า เลขแม่นบนครับ เด่นห้า เหนือ ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด เด่นใต้เด่นสอง สองสอง สองสี่ และก็สองเจ็ดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ใบเรียงเบอร์จะ เป็นคราบน้ำนะครับ เพราะว่าโดนช่วงสงกรานต์นะครับ ก็จะเลยเป็นแบบนี้นะครับ ม้าสีหมอกนะครับ ให้เด่นสองกับห้าเหนือมาเด่นจะเป็นเด่นห้า สองศูนย์ สองหก ห้าศูนย์ ห้าหก เด่นใต้เด่นสาม สามหนึ่ง สามแปด หกหนึ่ง หกแปด ฟ้าลิขิตนะครับ เหนือให้เด่นสาม สามสอง สามสี่ เด่นใต้เด่นหนึ่งครับ สองหนึ่ง และแปดหนึ่ง ใบต่อไปครับเป็นเลขทักษิณนะครับ เด่นเหนือเด่น สี่กับแปด เด่นจะเป็นเด่นสี่ สี่สาม สี่ห้า แปดสาม แปดห้า หกสี่สาม สี่แปดห้า อาจารย์หนูครับ ให้เด่นเหนือเด่นสอง ส่วนใต้ให้เด่นห้านะครับ ต่อไปครับเป็นถล่มเจ้ามือนะครับ เด่นเหนือเด่นสอง หกสองเจ็ด สองศูนย์สองเจ็ด เด่นใต้เด่นหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สิงโตแดงครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง สี่แปดเก้า แปดสองแปดเก้า ใต้ให้ เก้าสอง และก็ เก้าห้า มานะครับ ตัวเด่นจะเป็นเด่นสอง เด่นสาม และก็เด่นเก้าครับ ต่อไปเป็นครูผู้เฒ่านำโชคนะครับ ให้เด่นเหนือเด่นสอง สี่เก้าสอง ศูนย์สองหกสองเก้าสอง เด่นใต้เด่นศูนย์ครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ยอดอาจารย์ดังนะครับ เด่นเหนือเด่นห้า เก้าห้าหก สามห้าสอง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ เด่นใต้เด่นสองครับ สองสอง สองหก สองสาม และก็สองเจ็ด ต่อไปครับเป็นคนชี้โชคนะครับ เด่นเหนือสามกับแปด เด่นจะเป็นเด่นสาม สี่สามหนึ่ง สองสามเก้า สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า เด่นใต้เด่นห้ากับเก้า เด่นจะเป็นเด่นห้า ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหก เก้าหก คนสู้ชีวิตนะครับ เด่นเหนือเด่นศูนย์ เก้าศูนย์สอง หกศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เด่นใต้เด่นแปด แปดสาม แปดห้า และแปดเจ็ดครับ